สวัสดีครับ ผมป๊อปโชตนพรบวรมหาบุญบารมีครับ วันนี้เดินทางมาที่วัดบำเพ็ญเหนือมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพครับ เพื่อที่จะเดินทางมาขอประทานอนุญาต จัดงานพิธีสมโภชพระอรหันต์สีวลี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์ทั่วไทยครับผม กราบนมัสการพระอาจารย์อุดมจรุวรรณท่านเจ้าวาดวัดบำเพ็ญเหนือมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพครับ วันนี้ในนามของโครงการประดิษฐานพระสีวลี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์ทั่วไทย เดินทางมาเพื่อที่จะขอประทานอนุญาตในการจัดงานปฏิบัติธรรมปฏิบัติบูชา แล้วก็ฉลองพิธีสมโภชพระอรหันต์สีวลี ในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ สี่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอรับครับ ก็ในส่วนนี้ก็ได้มีนำหนังสืออนุญาตในนามของประธานมูลนิธิ แล้วก็ท่านที่ปรึกษานะครับ ได้นำหนังสือมาเพื่อเป็นเอกสารแนบในการจัดกิจกรรมกำหนดการต่างๆนะครับ โดยที่ในกิจกรรมวันงานเบื้องต้นก็จะมีการแห่แผ่บารมีพระสีวลีไปตามรอบเมืองในพื้นที่นะครับ ในวันพิธี จากนั้นก็จะมีพิธีฉลองสมโภชพร้อมกับเผยแพร่พระพุทธศาสนาปฏิบัติธรรม มีภาพยนตร์พระสีวลีนะครับ ที่จะนำมาฉายแล้วก็ละครธรรมะต่างๆ ที่ทางมูลนิธิได้เคยทำไว้นะครับอาจารย์ และจากนั้นก็ได้มีการล่องเรือเนาะสถานที่วัดบำเพ็ญเหนือนี้เป็นวัดที่มีแลนด์มาร์กนะครับ ที่ท่องเที่ยวที่ใครบอกว่าตลาดขวัญ อ่าตลาดขวัญเรียมนี่ต้องนึกถึงวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ ก็จะมีการตักบาตรนะครับ
เจริญพร
ในวันช่วงเช้าด้วยครับผมครับอ่า
อ่า ก็ มูลนิธิพระสีวลีนะวันนี้ก็เป็นการมาโปรโมทและก็เป็นการมา
ครับผม
ให้ความความรู้อาตมาก็ชื่นชอบ ชื่นชอบของพระสีวลีนะเคยเรียนนักธรรมชั้นโท
สาธุครับอาจารย์
เรียนนักธรรมชั้นโทก็จะเรียนประวัติพระสีวลีเช่นกันฉะนั้นก็
ครับ อืม
ยินดีฉะนั้นเราก็มาร่วมวางแผนกันว่า พระสีวลีที่จะนำมามอบนี้จะได้มอบให้วัดใดแล้วก็ช่วยกัน นำรูป พระสีวลีไปไปประดิษฐานณวัดวารามต่างๆสืบต่อไปก็ยินดีที่จะให้สถานที่ให้ความสะดวกทุกประการขอเจริญพร
สาธุครับ สาธุครับ ครับพระอาจารย์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีความปิติยินดีได้มีคณะศรัทธาญาติโยม ร่วมน้อมถวายเป็นประธานเจ้าภาพพระสีวลีแล้วหนึ่งองค์นะครับให้กับทางวัดบำเพ็ญเหนือนะครับ สามหมื่น บาท โดยมีนามว่าอาจารย์ต้อมนะครับ ซึ่งไม่เปิดเผยตัวด้วยครับผมอาจารย์ครับ สาธุครับ
นะอาตมาก็จะได้ ตั้งทุนไว้ให้ หมื่นหนึ่งบาทเพื่อเป็นต้นทุนที่จะงานนี้และไม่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  ไม่เกี่ยวกับกับพระอาตมาก็จะหาเจ้าภาพร่วมอีกแต่ต้นทุนนี้เป็น
โอ้ โอ้ ครับ
เอาไว้เป็น ส่งเสริมมูลนิธิพระสีวลี
โอ้สาธุครับ
และ จะหาร่วมอีกเพื่อมีทั้งหมดเท่าไหร่ละ
สิบเก้าองค์สิบเก้าวัดครับอาจารย์
เก้าองค์สิบเก้าวัดแล้วก็ องค์ละ
สามหมื่นบาทครับผมครับ
สองอาตมาก็คงจะ หาได้อยู่หรอกแต่ว่าเงินหมื่นนี้เอาไว้เป็นมูลนิธิเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายอย่างน้อยๆก็ เป็นคำว่าบูชาเนี่ยบูชาทั้งเครื่อง
ครับ
เครื่องเครื่องอามิส
ครับ
คือดอกไม้ธูปเทียนของบูชาแล้วก็บูชาที่สองก็คือปฏิปฏิบัติบูชาก็คือบูชาด้วยการปฏิบัติวันนั้นถ้างานเกิดก็จะได้ได้สองสองบูชา
สาธุครับ สาธุครับอาจารย์
บูชาด้วยอามิสก็คือสิ่งของ
ครับ
เป็นพุทธบูชาอันที่สองก็คือการปฏิบัติปฏิบัติบูชาก็จะมีการสมโภชอะไรต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมโยม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ฉะนั้นก็ อาตมาก็ขอร่วมเป็นตั้งมูลนิธิพระสีวลีไว้หนึ่งหมื่นบาทส่วนอย่างอื่นส่วนเจ้าภาพ
สาธุครับ
รูปองค์ละสามหมื่นเดี๋ยวก็จะได้ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะขอเจริญพร
โอ้ โอ้สาธุพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยครับ ท่านผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีความปิติยินดีพระอาจารย์ท่านเมตตาเหลือเกินนะครับกับมูลนิธิพระสีวลีของเรานะครับท่านได้มอบเป็นประธานต้นบุญ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ขอกันร่วมอนุโมทนานะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับท่านผู้ชมครับพระอาจารย์ท่านก็จะมอบพรให้เราด้วยนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาแล้วก็ติดตามช่วยกันเผยแพร่พระพุทธศาสนาเพราะว่าพระอรหันต์สีวลีนั้นคือสาวกพระพุทธเจ้าผู้มีลาภมากท่านมีลาภมากคือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์มีลาภมากครับก็ขอให้พระอาจารย์ได้มอบพรนะครับให้กับญาติโยมทางบ้านด้วยนะครับครับผม
เจริญพร
วันนี้ก็เป็นวันดีนมัสการหลวงพ่อแล้วก็มาในนามของมูลนิธิพระสีวลีในนามที่ปรึกษาของมูลนิธิพระสีวลี และในนามของที่ปรึกษากฎหมายภูสนิสาทับทิมทองและคณะได้มาร่วมตักบาตรตอนเช้าณที่วัดบำเพ็ญเหนือบำเพ็ญใต้เรียกกันอีกเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งเรียกว่าตลาดนัดขวัญเรียมแล้ววันนี้ได้มีรับความเมตตาจากหลวงพ่อในการที่จะ ร่วมโครงการพระสีวลีเจ็ดร้อยแปดสิบเก้ารูปเราจะมีการสมโภชพระสีวลีกันที่นี่สิบเก้ารูปณวันที่สี่วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หลวงพ่อได้เมตตาเป็นประธานต้นบุญให้เป็นประธานตั้งต้นบุญ หนึ่งหมื่น บาทและอนุโมทนาบุญที่จะบอกบุญญาติธรรมในการที่จะ ร่วมบุญในการสร้างพระสีวลีในครั้งนี้ด้วยค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
อ่าปุ๊บปุ๊บก็ให้ปั๊บเลยนะได้บุญส่ง
ครับ โอ้สาธุครับ
อ่ะ อ่า
สาธุ
สาธุค่ะ
ท่านที่ปรึกษารับเลยครับ
อ่ะ อ่ารับไปเลย
สาธุครับ
โอ้อนุโมทนาด้วย
โอ้อนุโมทนาสดๆเลยครับท่านผู้ชมครับสาธุครับ
ขอร่วมโมทนาด้วยเพราะว่าเป็นสาวกรูปหนึ่งของพุทธเจ้าก็มีส่วนหนึ่งอยากให้เผยแพร่อาตมาก็อยากได้รูปหนึ่งพอดีองค์หนึ่งพอดีไว้ในวัดพอดีอาเจริญพร
สาธุ
สาธุค่
รับไปเลยจ้
เป็นเป็
ะ
า
นมงคลมากเลยครับอาจารย์เพราะว่าองค์ที่จะมอบไว้ถวายกับวัดเนี่ยองค์หมายเลขลำดับที่ห้าหนึ่งเก้าครับ ห้าหนึ่งเก้าครับ
นี่สามารถระบุได้ด้วย
ระบุได้เลยครับเพราะว่าเจ็ดร้อย
องค์แรก
ห้าหนึ่ง
แปดสิบเก้า องค์ทั่วไทยแล้วก็จะมีองค์เดียวในโลกในประเทศไทยเท่านั้นที่จะมีหมายเลขนี้ครับในโครงการ
อืม คือหมายถึงว่า อาตมาก็สามารถหาเจ้าภาพร่วมได้
ได้ค่ะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แล้วก็สมมติว่ารูปรูปที่ห้าหนึ่งเก้าต่อไปถ้าอาตมาหาได้ก็เป็นห้าหนึ่งหก
ห้าสองศูนย์
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
จะได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับครับ
เจริญพร
ครับ
สาธุค่ะ
ครับท้ายนี้พุทธศาสนิกชนชาวพุทธครับก็จะขอพรพระอาจารย์เพื่อความเป็นสิริมงคล ครับผมครับ
ก็ขอเจริญสุขเจริญพรที่ได้มาร่วมกัน อาตมาก็ขอขอบคุณที่ได้นำ พระสาวกรูปหนึ่งไปเผยแผ่ ทั่วโลกเลยเพราะว่า
ถูกครับอาจารย์
ทางโซเชียลก็ไปฉะนั้นก็ ของานนี้ให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีผู้ที่จะร่วมบริจาคก็ขอให้สำเร็จทุกประการผู้ที่ยังไม่มาก็ขอให้ได้มาร่วมบุญกุศลช่วยกันเผยแผ่พระสีวลีประดิษฐานะวัดวาอารามต่างๆก็ของานนี้ให้สำเร็จไปด้วยดีก็ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพด้วยอำนาจคุณพระพุทธด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ด้วยอานุภาพแห่งอัครสาวกและสาวกพระสีวลีจงปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาณชาลิติณชาลิติเงินทองไหลมาเทมาโชคดีตลอดไป
สาธุสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เราจะพบกันนะครับในวันเสาร์อาทิตย์ที่สี่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ